สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับผม trilak นะครับ เพื่อนๆ เคยเจอไหมครับ เวลาใครไปซื้อโน้ตบุ๊กใหม่มานะครับ เราจะพบปัญหาหนึ่งซึ่งหลายๆคนจะมองข้ามนะครับว่า มันจะส่งผลต่อข้อมูลของเราที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คืออะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกว่า BitLocker นะครับ การถูกเข้ารหัสไฟล์ จากตัวของ Microsoft นะครับ เข้ารหัสไฟล์จาก Windows เนี่ย เข้าไปไว้ไดล็อกไดเราให้เรานะครับ ใครที่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูนะว่าเข้าไปใน This PC แล้วเนี่ย เปิดเข้าไปเนี่ย เราไปเจอสัญลักษณ์ที่มันเป็นที่ไดนะครับ ที่ไดตามรูปนะครับ เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์กุญแจนะฮะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์กุญแจแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่า เรา เกิดมีปัญหากับ Windows แล้วเราต้องล้างลง Windows ใหม่ หรือใช้คำสั่ง System Restore Windows ใหม่นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็คือเวลาเรามีข้อมูลที่เราแบ่งไดไว้ได D ได C ได D เนี่ยได D ได E เนี่ยนะครับ แล้วเราเอาพวกงานเอกสารรูปภาพสำคัญเราไปเก็บไว้ในนั้นนะครับ พอเรา System Restore หรือไม่ก็ล้างลง Windows นะครับ แค่ไดที่ได C เนี่ย ผลปรากฏว่าจะกลับมาก็จะมาเจออย่างนี้เลยครับผม แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบว่า เจอ กุญแจล็อกไว้เลยนะครับ เจอรูปกุญแจล็อกไว้เลยนะครับตามรูปเลยนะฮะ พอกุญแจล็อกปั๊บเนี่ย เวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะไม่สามารถเข้าไปดูข้อมูลของเราได้นะครับ เอาละสิงานนี้นะครับ แย่แล้วนะครับ ใครมาล็อกกุญแจกับฮาร์ดดิสก์ของเราในไดรฟ์ของเรานะครับนะ นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าซื้อโน้ตบุ๊กมาใหม่แล้วเปิดขึ้นมาเข้าไป This PC แล้วเจอคำนี้ เจอสัญลักษณ์แบบนี้ในไดรฟ์ของเรา อย่าพึ่งไป เซฟงานสำคัญไว้นะครับ มันจะถูกล็อกนะครับ ผมว่าแนะนำว่า 1 คืออาจจะต้องล้าง รีเซ็ต Windows ใหม่นะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจเนี่ยออกนะครับ ก็จะมีวิธีเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นรูปสัญลักษณ์กุญแจแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ อย่าเพิ่งเก็บงานเข้าไปนะครับ หรือถ้าเก็บงานอยู่เอางานออกก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์ระบบ Windows อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเราก็มาใช้คำสั่ง format drive มันทิ้งเลยนะครับ ไอ้ drive ที่มันมีกุญแจล็อกเนี่ยนะครับ ผมทำให้ดูเลยนะครับก็ นะครับ format drive ทิ้งเลยนะครับ แล้วกุญแจมันก็จะหายไปนะครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเก็บงาน เก็บอะไรต่างๆที่สำคัญนะครับ ข้อมูลสำคัญของเราไว้ใน drive และปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่ต้องมาเจอไอ้รูปสัญลักษณ์กุญแจนะครับ นะฮะ เขาบอกว่า ผมพยายามคิดนะ มันจะมีแบรนด์ที่ ยี่ห้อโน้ตบุ๊กอยู่ประมาณสัก 2-3 ยี่ห้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dell HP ASUS ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะใส่มาทำไมนะครับเขาจะล็อกมาทำไม เป็นการละเมิดในการข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคนที่ user ที่เขาซื้อมาแล้วอะนะครับทำไมนะครับ ก็คือคำถามว่า คุณจะไปใส่ BitLocker ทำไม คุณจะไปเข้ารหัสไฟล์เขาทำไมนะครับ นี่แหละนะครับ ถ้าเจอก็วิธีแก้ก็ต้องเคลียร์ทิ้งเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอปัญหา เพราะว่าถ้าเจอปัญหาไปปั๊บเนี่ยเซฟงานสำคัญเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป ผมเคยมีนะ มันมีโปรแกรมอะไรปลด BitLocker หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถปิดเปิดได้นะครับ เพราะว่ามันล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ หรือจะไป ใช้เข้ารหัส หรือจะไปหารหัส อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ลองว่าใครอ่ะคือไป search หานะ ที่สามารถที่จะปลดไอตัว BitLocker เนี่ยได้ไม่มีนะครับ ยังไม่มี ก็เอาเป็นวิธีแล้วกันว่าอย่าไป save งานสำคัญไว้นะครับ เอางานออกมาให้หมดเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ทำการล้างลง Windows ใหม่อะไรก็ตามนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อย format ทิ้งเลย แล้วค่อยเก็บงานนะครับนี่จะปลอดภัยแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็คือ เป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าเราซื้อโน้ตบุ๊กใหม่มาเนี่ยนะครับ ความผิดปกตินะครับ ความเจ้าเล่ห์ของ โน้ตบุ๊กหรือให้ความเจ้าเล่ห์ของ Windows ยี่ห้อนั้นๆ ความเจ้าเล่ห์ของ ที่เขาจะมาใส่รหัสของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องพึงระวังว่าเนี่ยมันจะทำให้เราเจอปัญหานะครับ ข้อมูลที่เซฟไว้เอาเข้าไปเอาไม่ได้แล้วเสียหมดนะครับนะฮะ ก็โอเคนะฮะก็ เป็นบางเคสบางเครื่องที่เจอนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกเครื่องที่เป็นเครื่องใหม่นะครับ ที่ผมเจอนะ แต่ว่าเจอบ่อยแล้วนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปให้ความรู้กันนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะถ้าเจอก็รีบแก้ไขก่อนที่เราจะเสียข้อมูลหรือว่าเซฟข้อมูลสำคัญแล้วมันไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับ ระมัดระวังไว้ดีกว่า ถึงเวลาหนึ่งแล้วข้อมูลมันไม่ได้แล้วมันก็ไปเสียเวลากู้ไม่ได้นะครับนะฮะโอเคนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะไม่พลาด สาระดีๆเกี่ยวกับ IT เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับนะฮะ วันนี้ก็เสียงยังไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ยังเสียงยังอู้อี้อยู่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดมาหลายวันนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทั้งโควิด แล้วก็อากาศเปลี่ยนระหว่าง ร้อนระหว่างฝนนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นหวัดได้นะครับ เช่นผมนะครับ โอเคนะครับ ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาพบกับคลิปสาระดีๆ ครั้งหน้าจะมีอะไรขอติดตามชมนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ